อีกหนึ่งคนนะคะอีกหนึ่งคนดูจากคำให้สัมภาษณ์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะตัดสินใจลงการเมืองหรือเปล่า ครอบครัวเตชะไพบูลย์
ครับ
เมื่อวานนี้คุณพรเทพเตชะไพบูลย์นะคะพร้อมกับคุณกบปภัสราเตชะไพบูลย์ภรรยาก็มาให้กำลังใจคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคและก็คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ด้วยนะคะคุณพรเทพก็บอกว่าดีใจและภูมิใจกับคุณเอกนัฏค่ะซึ่งเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองสูงไม่เคยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นคนทุ่มเทในการทำงานทุ่มเทต่อสู้ให้กับทุกสิ่งนะคะ นักข่าวก็เลยถามว่า ลูกชายมาทำงานกับพรรคนี้แล้วเนี่ยและตัวคุณพรเทพเองจะกลับมาทำงานการเมืองหรือเปล่า
ลูกชายก็คือคุณขิงคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยนะฮะ
คุณขิง ค่ะคุณพรเทพก็บอกว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนถามสามียังไม่ชัดเจนกลับไปถามภรรยาถามคุณกบปภัสราค่ะบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะลงสมัครสสในนามรวมไทยสร้างชาติคุณกบบอกขอดูนิดนึงก่อนนะเอ๊ะตอบอย่างนี้นี่แปลว่า
ก็มีเขา
มีเค้าโครงนะอาจจะมีความสนใจนะคะคุณพรเทพก็เลยแซวติดตลกกันนะคะว่าแค่กระดิกนิ้วก็มาแล้ว
<laughs> นะ
นะคะอันนี้ก็เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะคะของคนที่มาร่วมแสดงความยินดี
คือก็ถือว่าภาพรวมๆเนี่ยถือว่าคึกคักนะ
ค่ะ
คึกคักแล้วก็ มี คือไม่ใช่พรรคใหม่ที่แบบไม่มีของอ่ะ
ค่ะ
มีทั้งภาพลักษณ์ของคุณพีระพันธุ์เองความคาดหวังของสังคมแล้วก็มีเนื้อคือ
ค่ะ
นักการเมืองที่เป็นสส
ค่ะ
หรืออดีตสสหรือมีฐานคะแนนอยู่ เป็นเนื้อเป็นหนังที่จะมาเข้าร่วมกัน
ค่ะ ก็เมื่อกี้ที่คุณพีระพันธุ์บอกไงคะว่าตอนนี้หลายคนยังพูดไม่ได้เพราะเขายังเป็นสสอยู่
นะ ฮะ
เนี่ยนั่นแปลว่ายังจะมีสสปัจจุบันเนี่ยที่เตรียมจะเข้ามาสังกัดพรรคนี้ก็คงจะมีในระดับพอสมควรทีเดียวนะคะ
ครับ ติดตามกันต่อไปนะครับจังหวะก้าวของ พรรคใหม่พรรคนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับ